วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา มาพบมาเจอกันนะมาเอาสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์นะมาเล่าสู่กันฟังนะพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ นะชีวิตแต่ละชีวิตจะได้ความอยู่เป็นสุขเมื่อได้ฟังนะความรู้หรือสัจจะนะที่ เป็นความจริงที่จะพาชีวิตนั้นพ้นทุกข์ได้หรือ ไปสู่สุขแท้ดีแท้ถ้าเราได้ฟังสัจจะนี้บ่อยๆบ่อยๆนะเราก็จะมีปัญญามากขึ้นมากขึ้น สัจจะนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าก็ต้องเป็นคนที่มีปัญญานะเป็นคนที่ รู้นะ ที่จะรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษนะอย่างลึกซึ้งนะถ้าเราได้เรียนรู้ว่าอ๋อสิ่งประโยชน์โอ้สิ่งนี้เป็นโทษลึกซึ้งถึงระดับวิบากกรรมนะเข้าใจระดับนั้นเลยแหละนะให้แจ่มเลยเนี่ยชีวิตเราก็ ก้าวสู่ความพ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้แล้วก็จะเหนี่ยวนำผู้คนให้ได้สุขแท้ดีแท้ตามนะก็จะพ้น ได้สุขแท้ดีแท้ตาม นะหลายท่านก็ตั้งข้อสงสัยว่าโอ้ มา ชุมนุมกันอย่างนี้มา นี้มีมวลอยู่เท่านี้โอ้ยมันจะไปชนะได้ไงว่างั้นนะ มันก็ เนาะฟังดู เขาพูดมันก็ มีเขาไปตาม มีเขา ตามคนไปก็จะรู้ มันไม่น่าที่จะชนะอะไรได้เลยนะมันไม่น่าที่จะก้าวหน้าอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็ดูถูกมานะส่วนใหญ่บางทีก็ไม่ได้ดูถูกด้วยบางทีท่านก็สงสาร <laughs> มีท่านที่สงสารด้วยก็มีใช่ไหมบางท่านก็สงสารเห็นใจโอ้ยมันไม่รอดหรอกมันจะไปได้กี่วันนะหรือบางท่าน นะ ดูถูก มีทั้งสงสารทั้งดูถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ไม่ว่าท่านใดจะมีความคิดเห็นกับอย่างไร แต่เราก็ มีความรู้ของเรามีปัญญาของเราที่เราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เรามาทำนั้นเป็นสิ่งที่ดี และเราก็เชื่อว่าสิ่งที่ดีนั้นมีแต่ชนะอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีแพ้ หลายท่านก็คิดไม่ออกว่าเราจะชนะยังไงนะเราก็คิดไม่ออกว่าเราจะแพ้ยังไง <laughs> เพราะเราไม่ได้มาทำชั่วเราทำแต่ดี ทำดีไปทุกวันมันก็ชนะทุกวันนั่นแหละใช่ไหม อย่างน้อยก็ชนะชั่วชนะทุกข์ในใจเราใช่ไหม เราก็ได้สุขแท้ดีแท้ขึ้นไป และพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย นะและในสันนิธานสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าถ้าใครทำดีก็จะเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำดีตาม ถ้าใครทำชั่วก็จะเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำชั่วตามแล้วก็จะเกิดผลเลวร้ายขึ้นในที่สุด ก็ในเมื่อคนชั่วเขาก็ยังเปิดหน้าออกมาเหนี่ยวนำให้คนชั่วตามใช่ไหม อ้าวแล้วคนดีล่ะจะหลบไปไหนล่ะ ทำไมไม่โผล่หน้าออกมาทำไมไม่เปิดหน้าออกมาใช่ไหม คนดีก็ต้องเปิดหน้าออกมาเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำดีตามใช่ไหม ทำไมให้คนชั่วทำข้างเดียวอ่ะใช่ไหม คนชั่ว เก่งข้างเดียว ใช่ไหมทำไมให้คนชั่วทำอยู่ข้างเดียว ถ้าเราปล่อยให้คนชั่วทำอยู่ข้างเดียวนะโผล่หน้าออกมาเปิดหน้าออกมาแล้วก็ทำชั่วแล้วก็เหนี่ยวนำให้คนอื่น ตามทำชั่วตามทำชั่วตามโดยคนดีไม่เปิดหน้าออกมาเลยตกลงคนส่วนใหญ่จะทำดีหรือทำชั่ว ก็ทำชั่ว ไปใช่ไหม อ้าวสวยไหมล่ะ ก็สวยตอนนั้นเองแม่ชีวิตจะหาความเย็นเป็นสุขได้อย่างไร ในว่า อ้าวคนดีไม่เปิดหน้าออกมาเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำดีตามแต่ปล่อยให้คนชั่วเปิดหน้าออกมาเหนี่ยวนำให้คนชั่วทำตามให้คนทำชั่วตามมันก็ บรรลัยกันเท่านั้นเองใช่ไหม เพราะฉะนั้น คนดีรู้สัจจะนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เขาก็เปิดหน้าออกมาทำดีเหนี่ยวคนอื่นทำดีตามใช่ไหม เพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุข ไปต่อเรา ชาติ เพราะพลัง งาม สู่ทุกชีวิตส่วนพลังความไม่ดีนั้นก็ นำความเลวร้ายความทุกข์ทรมานความบรรลัยมาสู่ทุกชีวิต นะเพราะเราก็จากนี้เราก็ทำ รู้ ทุกผลชั่วได้ แล้ว แพร่ความ ศาสนาสร้างคนได้รับประโยชน์อ่ะ คนหลายล้านคนเลยใช่ไหมหรือละคนสองคน สอนทีละคนสองคนห้าคนใช่ไหม พระเจ้าต้น ทีแรกท่านจะสอน ทีแรกท่านจะสอนสองคน <laughs> ทีแรกจะสอนสองคนคืออาราธกดาบทเป็นไงอ้าวท่านเสีย สอนไม่ทันท่านก็เหลือปัญจวัคคีย์ ตกลงพระพุทธเจ้าก็สอนครั้งแรกห้าคนใช่ไหม พระพุทธเจ้าก็เริ่มต้นจากการเปิดสัจจะเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาตินั้นก็เริ่มต้นจากห้าคนเท่านั้น พี่น้องครับห้าคนที่พระพุทธเจ้าช่วยห้าท่านนั้น ท่านยากล วัปปะพัทยมหานามะอัสสชิ ไม่อยู่ คนเข้าใจกี่คนครับ คนเดียว ท่านอัญญาโกณฑัญญะนะครับเข้าใจคนเดียวเลยนะ มีอัญญาธาปัญญาเข้าใจได้อยู่ท่านเดียวครั้ง พระเจ้าก็สอนซ้ำเข้าไปอีกครั้งที่สองได้ท่านปะแล้วต่อมาก็ท่านภัททิยมหานามะอัสสชิไป เห็นไหมสอนครั้งที่สองได้สองท่านสอนครั้งที่สามได้มาอีกหนึ่งเป็นสามสอนครั้งที่สี่ได้มาอีกหนึ่งเป็นสี่สอนครั้งที่ห้า เป็น เห็นไหมครับทอดความถ่ายทอดสัจจะออกไป จากนั้น ได้ ใครนะมานพ ฮะ ใครเลยยสมนพเนาะ ก็ยัสสามานพเนาะจากนั้นก็เป็นยัสสามานพนะครับยัสสามานพก็ลูกคน บนเลยนะโอ้ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะที่นี่วุ่นวายเนาะขนาดมีเงินมีทองนะก็ยังไม่ได้มีความสุขนะเพราะยังไม่เข้าใจธรรมะแท้ก็เดินบ่นไปบ่นไปนะพระพุทธเจ้าได้ยินเข้าก็บอกที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายโอ้หูฟังเลยรีบก็ไปฟังธรรมแล้วก็นะก็บรรลุธรรมขั้นต้น จากนั้น พ่อพยสะก็ไปตามหายสามานพเนาะ พ่อของยสามานพก็ไปตามหา ไป เจอพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็สอนอีกสอน ของยสามานพก็ได้บรรลุธรรมเข้าไปอีกชั้นต้นเข้าไปอีกส่วนยสามานพฟัง พระพุทธเจ้าสอนพ่อบรรลุอรหันต์เลยก็พ้นทุกข์เลยจากนั้นก็ไปชวนเพื่อน <laughs> ก็ไปชวนเพื่อนมาเรื่อยๆนะพอไปชวนเพื่อนมาอ้าวพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วก็พ้นทุกข์กันไปพ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้กับพากันพระพุทธเจ้าก็ให้กระจายไปช่วยเหลือผู้คนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่นำเรียนพี่น้องว่า เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เริ่มต้นจากเยอะนะ พระพุทธเจ้าก็เริ่มต้นจากพระองค์พระองค์เดียว จากตัวท่านพระองค์เดียวนะแล้วจากนั้นพระองค์ก็ขยายสัจจะนั้นออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ ดีก็ ผู้คน ประโยชน์ขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหม จนเราเองก็ได้รับอานิสงส์ได้รับประโยชน์จนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยความไม่ท้อแท้ของคนคนเดียวคือพระพุทธเจ้านี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกหลาน เจ้าเราจะท้อแท้ทำไม พระพุทธเจ้าทำให้ดูแล้วเราจะท้อแท้ทำไม คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้ จะเป็นคนท้อหรือคนแท้แล้ว ใช่ไหมเราเป็นคนแท้คนแท้ไม่ท้อ คนท้อไม่แท้ เจ้าเราเป็น ไม่ท้อ นะ เรื่อยๆนะ พ่อครูสำนักพล ให้ศาสตร์ในการบำเพ็ญ ไม่ว่า ในเรื่องแต่โดยเฉพาะ หนุ่มเพื่อที่จะคัดค้านสิ่งที่ไม่ดี ดีเนี่ยท่าน ว่ายาวให้เป็น เย็นเรื่อยไปไข ออกมาให้มากมากหมดหมดนะ เนี่ยทำอย่างนี้แหละนะครับ พ่อครูก็จากพระพุทธเจ้า พระก็โห เนาะสอนแล้วสอนแล้วสอนอีกเนาะ สอนแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยโหต้องสอนซ้ำแล้ว หรือถ่ายทอดความรู้ นะถ่ายทอดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็มีปฏิภาณก็เติม นะ อันเก่าก็ทบ เข้าไปอันใหม่ก็เติมเข้าไป จะเข้ามากขึ้น จะเข้าใจมากขึ้นสุดท้ายก็ ปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ชั่วได้สุขแท้ นี่คือสัจจะอย่างนี้นะการถ่ายทอดสัจจะ มันไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายทอดความจริงเอาไว้แล้วครั้งเดียวเลิกจบนี่มันไม่หรอกก็ขนาดกิเลสสอนเราเนี่ยมันสอน บ้าง ไม่หรอกใช่ไหมมันสอนตั้งหลายครั้งใช่ไหมบางทีมันสอนครั้งเดียวเราก็ยังไม่เชื่อมันใช่ไหมบางทีเอ้ย พิษนะแต่มันก็อร่อยนะเราก็รู้สึกเออนี่เป็นพิษแต่มันก็อร่อยนะ เราไม่กินหรอกมันแม้อร่อยเราก็ไม่กินหรอกมันเป็นพิษไม่ ก็ไม่เป็นไรหรอกพิษก็ไม่ นะ เราก็ได้ สอนเราเลยนะ มีเหตุ มันสอนใครมันก็ไม่เดียวนะใช่ไหมสอนครั้งไม่ได้ผลดีใช่ไหมเราแกล่งพอสมควรแต่พอสอนเราหลายครั้งเข้า ไงเราเอาพุทธะก็ไปสู้เป็นไงเรากิเลสใช่ไหม นี่ ยังตั้งหลาย ก็เหมือนกันใช่ไหมครั้งเดียวเรา ใช่ไหมหรือเชื่อ โอ้ สอนมาหลายครั้งใช่ไหมหรือถ่ายทอดความรู้ไปหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งเราก็ อันนี้ ไปลบไอ้ ออก สิ่งที่ดีเข้ามาแทนอย่างนี้ นี่คือสัจจะอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าจะพ้นทุกข์ ทวนสัจจะนั้น แท้แท้ แท้แล้วก็มีทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แยบคาย จริง จริง นี้สุดท้ายก็จะเอาความจริง มาปฏิบัติให้ถูกต้องชีวิตเราถึงจะพ้นทุกข์พ้นชั่วได้สุขแท้ดีแท้หรือช่วยเหลือผู้คนได้อย่างแท้จริงนะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ วันนี้อาจจะ ไปเจาะลึกไปถึง ลึกหน่อยจะยากหน่อยแต่ลองฟังดูนะว่าเราจะชนะได้อย่างไรนะเป็นคำถามว่าเอ๊ะชนะได้อย่างไรมันจะแพ้อย่างไรมันจะมีกลไกอย่างไรที่จะทำให้ ชนะอย่างนี้นะมันจะเป็นกลไกด้านในที่ลึกเข้าไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ครับเรามาดูถ้าเราเข้าจะรู้เลยว่าอ๋อ ถ้าเราอยากชนะเราก็จะทำแบบนี้ถ้าเราจะอยากแพ้เราก็ทำอีกแบบนึง นะพระพุทธเจ้าบอกหมด นะทางชนะเป็นอย่างไรทางแพ้เป็นอย่างไร ท่านจึงตรัส เพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น เป็นเรื่อง แพ้มี แพ้นะอยากชนะก็มีวิธีที่จะให้ชนะพระพุทธเจ้า แหละท่านเป็น ผู้รู้โลกอย่างตโรอนุตตร เทียมเท่า ตรัส คำใดตรัสไว้ดีแล้วนะจริงแล้วไม่มีผู้ใดลบล้างได้เอหิปัสสิก เชื่อ ให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นตลอดกาล เราก็จะ สิ่งจริงตลอดกาลนั้นเป็นอย่างไรนะมาทำความเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่11ตรัสว่า มโนปุพพังธรรม มโน ญาณเป็นประธานของสิ่งใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ นะฟังคำนี้ดีๆนะทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจแปลว่าสิ่งดีหรือสิ่งร้ายใจนั่นแหละเป็นพลังสร้างผล ที่คิดพูดทำได้ถูกต้องก็จะสร้างผลที่ดีใจคิดพูดทำไม่ถูกต้องก็จะสร้างผลที่ไม่ดี พระพุทธเจ้าตรัสว่าผลที่เกิดขึ้นกับชีวิตทุกชีวิต พลังที่สร้างผลนั้นเกิดจากพลังในใจของแต่ละชีวิตเท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มี พลังที่สร้างผลดีหรือผลร้ายให้กับแต่ละชีวิต คือพลังที่อยู่ในใจในจิตวิญญาณผู้นั้นเท่านั้นอื่นจากนี้ไม่มีนี่คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า บางท่านก็จะเถียงอยู่ในใจพอพูดอันนี้ไปมันใช่หรืออาจารย์ถ้าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจก็ไม่ต้องกินข้าวกินน้ำไม่ต้องเอาอะไรมาใช้นะก็เอา พอมันก็ใช้หมดแล้ว เป็นต้นนะมันก็ได้ไปหมดแล้ว เขาพูดมันก็มีผลเหมือนกัน อ้าวเรามาฟังความจริงทีนี้ อาจารย์จะเห็น คนนี้ นะคนนี้เขาไม่เชื่อทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วย เพราะมันจะ ถูกนู่นอะไรอะไรต่างๆเขาไม่เชื่อ นะ อาจารย์จะโต้แย้งด้วยสัจจะนะลองฟังดูนะ ถ้าบอกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่หรอกว่าทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจมันเกี่ยวกับหมูมันต้องมีวัตถุมีโน่นมีนี้ อาจารย์ ท้าเลยนะให้ท่านเอาข้าวเอาน้ำเอาหยูกเอายาเอาอะไรก็ได้ที่ว่าดีๆนะที่เป็นประโยชน์นะ เอาไปให้คนตายกินคนตายคือคนไม่มีใจนะไม่มีจิตวิญญาณนะ คนตายจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปใช้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้เห็น คนตายเอาไปใช้ไม่ได้นะแต่คนเป็นๆมีใจมีจิตวิญญาณเอาข้าวเอาหยูกยาไปใช้ได้ไหม แสดงว่าสิ่งที่เอาสิ่งต่างๆไปใช้คืออะไร ใจใช่ไหม เอารถเอาบ้านเอาสิ่งทุกอย่างในโลกในมหาจักรวาลให้คน ได้ไหม ไม่มี เอาไปใช้ไม่ได้ แต่คนมีจิตวิญญาณใช้ได้ไหมเอาไปใช้ได้คนยังไม่ตายคนยังไม่ตายนั่นแหละใจนี่แหละคือเอา เป็นพลังที่เอาสิ่งต่างๆไปใช้ นะ ใจ จิตวิญญาณเรานี่คือเป็นพลังที่เอาสิ่งต่างๆไป และแต่ละคนจะเอาสิ่งต่างๆเพราะสิ่งที่อยู่ในใจนั้นไม่เหมือนกัน ง่ายๆเลยคนเนี่ยนะ ที่ กินน้ำกินอาหารเข้าไปเหมือนกันนี่แหละนะเอา ดีกว่านะคนที่ป่วย กันเลยให้ชนิดเดียวกันผลออก มาไม่เท่า คนเหมือน ใจไส้พุงเหมือนกัน กันด้วยให้วัตถุชนิดด้วยแต่ผลออกมาเหมือนกัน อ้าว แล้วความต่างมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงจิตวิญญาณถ้าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับชีวิตแต่ละชีวิตนะเกิดจากวัตถุอย่างเดียวเท่านั้นคนเป็นโรคเดียวกันให้วัตถุเดียวกันผลต้องออกมาเหมือนกันใช่ไหม แต่ออกมาเหมือนกันไหมไม่เหมือนกัน แสดงว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตแต่ละชีวิตเกิดอย่างเดียวเปล่า เกิดจากอะไรเอ่ยใจจิตวิญญาณพลังในจิตวิญญาณที่แตกต่างกันพระพุทธเจ้าตรัสว่า วิบากดี ในจิตวิญญาณที่เอาสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆจะเอาไปใช้ไม่เหมือนกันนะคนเหมือนกันแต่จะเอาไป ไม่เหมือนกันเพราะพลังที่อยู่ในจิตวิญญาณพลังวิบากดีร้ายนั้น มีผลแตกต่างกัน นี่คือ เมื่อพี่น้อง แม้แต่ ให้เงินไปให้อะไร ไหม ปากดีร้าย สามารถแต่ละคน ที่อยู่ ต่างๆให้ ชีวิต ขนาดแฝดนะ ลูกแฝด อยู่ในแม่กินอาหาร แม่ทานอาหารไปนะ แฝดเนี่ย อยู่ จิตวิญญาณ ฟังกันนี้ให้ชัดคือพลังที่เอาสิ่งต่างๆไปกับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นเราพบว่าพลังในจิตวิญญาณที่เอาไปใช้ได้แตกต่างกันนะ ดังนั้นเนี่ยทีนี้มาดูว่าพลังที่เอาไปใช้นั้นเป็นอย่าง ว่าอ๋อ ชนะได้อย่างไรจะแพ้ได้อย่างไรจะค่อยๆเข้าใจ วันนี้จะอาจจะ นะไม่ว่า เป็นพลังในจิตวิญญาณทั้งนั้นแหละที่สร้างผลให้กับชีวิตแต่ละชีวิต เป็นพลังแบบนี้ครับ เป็นพลังยกตัวอย่างง่ายๆนะ ในโลกใบนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทุก หาจักรวาลนี้เป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งหมด วัตถุทุกอย่างแตกสลายจะกลายเป็นคลื่นแม่เหล็ก พอรวมกันมันจะเป็นวัตถุก็กลับ เช่นให้ ตัวลง จากที่ไม่มี ระเหยไปก็มองไม่มันกลับไปกลับมาอยู่ในมหาจักรวาล ทุกอย่างในมหาจักรวาลก็คือคลื่นเหล็กทั้งหมด เหล็ก เอาไปใช้ เอาไปโอ้ โดนเหาะไปเหาะมา ไม่ต้องคน ปิดประตูก็ใช้คลื่นแม่เหล็กไม่ต้องใช้คนนะสร้างภาพแสงสีเสียงได้โทรศัพท์ข้ามทวีปได้เห็นภาพด้วยนะเห็นตากันด้วยสร้างภาพสีเสียง สร้างความร้อนความเย็นได้ เย็นสร้างฮิต น้ำอะไร จะ เหล็ก สิ่ง คือแม่เหล็กทั่วๆไปทำทุกอย่างได้ชั้นใด แม่เหล็ก อย่างได้ แต่ กว่าเพราะสร้างความรู้สึกด้วยสร้างความรู้สึกได้ด้วย ว่าโอ้โหพลังในจิตวิญญาณนั้นทุรังขมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดทะลุดวงจันทร์ ดาวเลยนะมันมีผลถึงดวงอาทิตย์ดวงดาว ติหรือไม่ ความดีก็ทำให้ดวงอาทิตย์ดวงดาวโค ส่งพลังงานมา อย่าง นั้นบุคคลดี ให้กับชีวิต หรือ ร้าย แต่ถ้าเป็นคลื่นไม่ดี ส่งพลังงานลงมายังบุคคลนั้น ทำ อย่างนี้เป็นต้นนะทำให้เกิดผลร้ายในเรื่อง คลื่นแม่เหล็กที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสิ่งนี้เขาสร้างได้ทุกอย่างเป็นคลื่นแม่เหล็กที่ไม่ดีเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือว่าเมื่อเราคิดพูดทำดี มันเป็น ดีหรือไม่วิญญาณของ เป็นคลื่นแม่เหล็กดีหรือไม่ดีตามนั้นใครได้รับผลดีหรือดีมันก็เป็นเหล็กดีหรือไม่ดีตามนั้น ชีวิตของเราก็จะทุรังขมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดจะบันทึกเป็นวิบากดีร้ายของผู้นั้น พลังวิบากดีนั้นจะดูดดึงสิ่งดีๆเข้ามาแล้วผลักดันสิ่งร้ายๆออกไป ส่วนพลังวิบากร้ายนั้นจะดูดดึงสิ่งร้ายๆเข้ามาแล้วก็ผลักดัน ไป นะได้ทุกอย่างทุกมิติ เราทำดีอย่างใดอย่างหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องได้รับผลดีแบบนั้นกลับคืนมานะจะได้รับแบบอื่นๆก็ได้เช่น ให้ข้าวคนไปเราจะได้ข้าวกลับคืนมาก็ได้จะได้กล้วยได้มะละกอได้เงาะได้มิตรไมตรีได้สิ่งดีๆได้ องค์ประกอบดีๆแง่ไหนเชิงไหนก็ได้จากคนนั้นก็ได้คนอื่นก็ได้ นะได้สุข ที่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะได้องค์ประกอบดีๆแง่ไหนเชิงไหนก็ได้พลังความดีเขาจะเลือกเองว่าให้เราได้แบบไหนณเวลานั้น ส่วนพลังที่ไม่ดี ก็เช่นเดียวกัน ทำไม่ดีอย่างไปเนี่ย ดีแบบที่ทำก็ได้จะได้รับแบบอื่นๆก็ได้ นะพลังไม่ดีนั้นเขาจะเลือกเองเลยว่า ไหน นะไปโกงคนอาจจะถูกโกง ถูกโกงคืนก็อาจจะถูกจับเข้าคุกก็ได้ พยายามถูกจับเข้าคุกยังหนีออกนอกคุกไปอีกก็จะได้รับผลไม่ดีอย่างอื่นๆเข้าไปอีกเอาไปเอามาลิ้วล้อที่ช่วยกันก็จะพังพินาศไปก็ได้สุดท้ายตัวเองต้องกลับมาเข้าคุกอีกก็ได้ วิบากร้ายนี่เขาทำได้หมดเลยนะ เขาทำได้หมด ดูท่าอาจจะต้องได้กลับมาเข้าคุกอีกนะเนี่ยคนที่หนีคุกเนี่ย อาจารย์ดูทรงดูท่าชักจะเป็นอย่างนั้นนะดูแล้วชักจะเถียงไม่ออกแล้วตอนนี้วิบากร้ายกำลังออกฤทธิ์วิบากดีกำลังหมดไปวิบากดีของเขาที่เขามีมาแต่ปางไหนก็แล้วแต่ที่คุ้มครองชีวิตเขานั้นเขาไม่ได้เอาไปทำดีเพิ่มแต่เขาเอาไปทำชั่วมันใช้ไปวิบากดีก็หมดไปแต่ชั่วที่เพิ่มนะมันกำลังเพิ่มขึ้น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 เพราะเมื่อดีที่คุ้มครองเขาหมดแต่ชั่วที่เขาทำเป็นวิบากร้ายเพิ่มขึ้นเป็นยังไงร้ายก็จะเล่นงานเขา แล้วคอยดูว่าผลมันจะออกมายังไงนะวิบากร้ายนี่เขาทำได้หมดเลยนะไปยืมไปดึงไปโดนใครก็ได้มาทำไม่ดีกับเขา แล้วทำให้เขาต้องได้รับผลเสียผลร้ายเขาเก่งวิบากร้ายก็เก่ง นะแม้แต่ไปดลใจให้ลูกนี่นะแทนที่จะแม่ปิดบังความลับของพ่อหน่อยนะก็ไปดลใจให้เปิดออกมาว่าพ่อแข็งแรงทั้งที่หลอกคนว่าเจ็บป่วยใช่ไหม หลอกคนว่าป่วยหนักแล้วไปดลใจอะไร ให้ลูกได้เกิดความโง่ขึ้นมาไปเปิดภาพออกมาคนรู้ว่าโก้ใช่ไหม เห็นไหมล่ะวิบากร้ายออกฤทธิ์นะเป็นอย่างนั้นแหละนะโอ้โหถ้าออกหนักเข้าหนักเข้าสงสัย โทษเดิมก็ยังต้องมาขังคุกโทษเดิมอีกต้องได้รับโทษใหม่อีกใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าตรัสว่า นะ โทษเก่าก็ไม่หมด ถ้าคนไม่ยินดีรับโทษแล้วหนีโทษนะโทษเก่าก็ไม่หมดโทษใหม่คือโทษหนีโทษนั่นแหละจะเพิ่มขึ้นไปด้วย นี่คือสัจจะอย่างเนี้ย เราก็ดูกันไปนะมันน่าจริงๆน่าเรียนรู้เรื่องวิบากกรรมในโลกใบนี้นะน่าเรียนรู้จริงๆและพระเจ้าตรัสว่าถ้าไม่สำนึกนะและพยายามชั่วทำไม่ดีต่อเขาจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆเขาจะก้าวพลาดไปเรื่อยๆแล้วจะมีช่องให้พลาดเรื่อยพลาดไปเรื่อยๆพลาดไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายก็แผ่นดินสูบ นะแผ่นดินที่สูบนี่ก็ไม่ใช่อะไรนะคือวิบากร้ายนั่นแหละไม่ใช่แผ่นดินสูบจริงๆหรอกอาจจะเป็นแผ่นดินสูบจริงๆก็ได้หรือมีเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้ก็ได้นะก็จะเกิดเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้เข้ามาในชีวิต นี่เป็นความมหัศจรรย์นะเป็นความจริงที่พระเจ้าได้ตรัสรู้ แต่ด้วยว่านะเขาก็ยังมีวิบากดีของเขาบางส่วนที่มันยังออกฤทธิ์อยู่แต่ออกฤทธิ์แล้วมันก็หมดฤทธิ์นะมันไม่ได้ไปต่อนะมันจะหมดฤทธิ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขาไม่ได้ทำดีเพิ่มแต่เขาทำชั่วเพิ่มเพราะวิบากร้ายนั่นแหละจะออกฤทธิ์แรง แล้ววิบากร้ายนี่เขาออกฤทธิ์ได้ทุกอย่าง ทำไปยึดไปดึงไปดนคนสัตว์เหตุการณ์ร่างกายหรือจิตใจทำไม่ดีกับตัวเองยังไงก็ได้นะทำให้เกิดความทุกข์ทรมานความยากลำบากความพินาศความเดือดร้อนนี่เป็นความไม่รู้ของเขา เขาก็เร่งทำของเขาไปเขาไม่รู้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะเนี่ยเขายิ่งทำผิดเข้าไปทุกวันทำผิดเข้าไปทุกวันก็เพิ่มวิบากร้ายทุกวันเพิ่มวิบากร้ายทุกวันก็เพิ่มความพ่ายแพ้ไปทุกวันใช่ไหม พี่น้องเห็นความพ่ายแพ้ของเขาเพิ่มขึ้นไปเป็นลำดับลำดับไหม จากแต่ก่อนอ้าวคนก็ยังจับไม่ได้ก็ยังเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่แต่เขาทำสิ่งที่ไม่ดีเพิ่มขึ้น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 จนคนชัดขึ้นชัดขึ้นว่าเอ้าโกหกแน่ๆเลย ใช่ไหมคนก็ชัดขึ้นขึ้นชัดขึ้นน่ะ โอ้จากแต่ก่อนคนก็ยังเอ๊ะใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่โกหกหรือไม่โกหกแต่ด้วยการที่เขาทำไม่ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะงั้นมันก็เลยเกิด วิบากกรรมที่ทำให้ผลมันชัดขึ้นไปเรื่อยๆชัดขึ้นไปเรื่อยๆชัดขึ้นไปเรื่อยๆว่าโกหก บางคนก็โหโกหกก็ไม่เอาแล้วคนก็จะไม่เอาแล้วแบบนี้นะคนดีก็ยิ่งโหไม่เอาใหญ่เลยตอนนี้ก็โหเขาพากันวิพากษ์วิจารณ์พากันประจานพากันโอ้โหเนาะ พากันประนามกันโอ้ทั้งประเทศเลยตอนนี้สื่อใครก็มีนะเดี๋ยวนี้ไอ้มือถืออันเดียวเนี่ยก็พูดได้ <laughs> อัดไว้อีกต่างหากนะก็สื่อสารกันไปใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็จะ ต้องได้รับวิบากที่เป็นโทษตามกฎหมายก็ได้ได้รับวิบากที่เป็นอย่างอื่นก็ได้นะในชีวิตเขาก็จะต้องเผชิญอยู่อย่างนี้จริงๆแล้วอาจารย์ก็สงสารนะ ไม่ได้มุ่งร้ายอะไรกับเขาเลยแต่มิตนาดีแต่เขาจะเข้าใจได้แค่ไหนล่ะว่ามันควรจะหยุดแล้วไอ้สิ่งที่ไม่ดีนั้นน่ะรีบหันกลับมาทำดีมันจะได้เบาลงแต่ดูท่าเขายังเข้าใจธรรมะไม่ได้ เขาแล้วก็ลิ่วล้อก็จะพยายามมุ่งที่จะทำไม่ดีต่อ อันนี้เป็นวิบากร้ายที่จะสร้างผล แล้ววิบากร้ายที่สร้างผลเนี่ย นะวิบากร้ายที่สร้างผลเนี่ยเขาสร้างแบบไหนก็ได้นะให้ชีวิตเป็นทุกข์ ตราบใดที่ยังไม่สำนึกและยังไม่ ภาคเพียรกลับใจนะไปทำความดีนั้นวิบากร้ายก็จะตามเล่นงานอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ว่าวิบากดีหรือวิบากร้ายพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะออกฤทธิ์ในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่ง ช่วงเวลาต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่งนี่คือในพระไตรปิฎกที่37ข้อที่ 1698 พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น